โอ้ย
ทุกคน เบิ่งนี่ เฮ็ดอะไรบัดนี้เต็มกระตาเลย มาพออีกแล้ว โอ้โหย
อ้าวผู้น้อยๆนี่ก็มาบ่
ทุกคนมาเก็บซอยกันแน่ อันนี้เขาเอิ้นเห็ด เห็ดขมหรือว่าเห็ดยูคาเนาะคนไทยเขาจะเอิ้นเห็ดยูคา เพราะว่ามันจะออกตามต้น ต้นไม้ยูคาบ่ต้นไม้อีหยังนี่นะ
เก็บเลย
อ่ะผู้น้อยก็เก็บ เก็บดอกอีกออกมาแล้วลูก
เก็บแต่ดอกตีนบ่เก็บ
โอ้ยทุกคน มาเบิ่งซอยเนี่ยดอกใหญ่แห้งพี่น้อง แล้วสิเก็บให้เบิ่ง นี่ ดอกใหญ่แห้ง
ฝนก็ตกแบบนี้
ที่เอาคนหน่อยมานี่แม่นเพราะว่าป่าหน้าตัวเองเด้อ ป่าในนาใกล้เทียงนี่แหละ ก็เลยเอาคนหน่อยมามานำ
เก็บเอาแต่ดอกบ่
เก็บเอาแต่ดอกบ่ลูกโอ้ย บริตัดตีนเนาะจะมาตัดอยู่เฮือนเพราะว่าเฮากะเพราพ้นชีตกนี่ โอ้ยทุกคน <laughs>
ข้าวเก็บไว้ไว้